ทำอะไรกัน จ้องอะไรลูก จ้องอะไรกัน จ้องอยู่นั่นแหละเรียงเข้าแถวเรียงคิว ป้า เออไม่เอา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 แลนแล้วประเทศนี้บึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วพี่น้อง วิ่งไปแป๊บหนึ่ง ร้อน รีบวิ่งเข้ามา จ้องจิ้งจงจิ้งจกจ้องโน่นจ้องนี่ไปเรื่อยโอ้ยอันนี้ก็จักเป็นหยังมักเง่านี่ อะ มักเง่าเนี่ยค่อยตามตลอดเลยเนี่ยไปไสก็ไป ที่จริงอ่ะถ้าพวกนี้มันออกไปได้มันก็ตามไอ้พวกนี้ เออแต่มันก็ไม่ค่อยตามเท่าไหร่หรอกโอ้ยขี้โพอันตันนะว่าเป็นตะขั้นนะวะ คือเป็นตะขั้นนะวะขี้โพไปวะเออ <laughs> โอ้คือหนาคือยัง อีเกียข้างข้าวเถอะโชคดี ทำไมเกาจังเลยเป็นเห็บเหรอ ฮะ พ่อก็ให้ยากินยาเห็บแล้วนะยาเห็บหมัดเนี่ยฮะ เออ อันนี้มาอะไรอันนี้มาอะไรมามุดอะไรอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย นะ มามุดอะไรอยู่ใต้โต๊ะโอ้รอกินรอคิวกินอาหารเม็ด อาหารพ่อคุกให้มันไม่อร่อยเลยลูกนะ แต่ว่าคุกให้มันไม่อร่อยนี่ป้า เออป้าคุกให้มันไม่อร่อยอันนี้ก็อันนี้ก็รอคิวกับเขาเหมือนกันเหรอลูก อันนี้ก็รอคิวเหรอ อันนี้ก็รอคิวหนูก็รอคิวป่ะเอ้ยไงกินไหมเอารอจุ๊บปากเขาอีกเอาเอา เอารอคิวเออเอาไม่กิน อ่าทีละตัวทีละตัวผัดคิวกัน เออ น้ำหมดยังลูก กินน้ำเก่งเก่งมันร้อนอากาศมันร้อน อ้วนก็รอคิวเหรออ้วนหรือยังไงอ้วนอ่ะอ้วนไปกินได้เลยอ้วนกินได้เลยกินได้เลยอุ๊ก ไอ้หลงก็หวง ไอ้นี่ก็หวง จะหวงอะไรนักหนา โอ้ยขี้โผว่ามันย่อยจูพืชแล้ว กินเก่งคักมึงบักหลง แม่นบ่อ้วน เอออ้วนครับอืมอ้วนครับอ้วนรอรอคิวพี่น้องอ้วนรอคิวเออเอากินบ่ลูกอับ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  พี่ต้องห้อยแป้งเด้ขาวโอกโลกด้วยเนี่ย โรยแป้งเห็บหมัดนะครับไว้ที่บ้านนะครับนะ เอ่อต้องโรยเราเอ่อผมเห็นตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะเห็บหมัดเนี่ยผมต้องกำจัดเลย อ้วนรอคิวกินอ่า เห็นไหมเขามีมารยาทนะครับนะกินไหมกินไหม เจ็บขาไม่หายเลยเนี่ย สงสัยต้องได้พาไปอยู่บ้านต่ำละมั้ง ทำไว้สักคืบสองคืบเนี่ย อะ เอาบักอันนี้ก็โอ้ยเขากินอยู่กับไปญาติเขาบักหลงบักนิสัยบ่ดี เออ เขาอุตส่าห์ล่อคิ้วจากเจ้าของเจ้าของก็ไปโอ้นะ เอออ้วนก็กินงับเงียบงับเงียบอาหารคุกให้มึงไม่กินหรอกมึงพากันมากินอาหารเม็ด เออวันหน้าก็จะไม่คุกให้แล้ว วันหน้าลดเลยลดค่ากับข้าวเหลือวันละยี่สิบบาท เออ จบเลย โอเคไหมเนื้อหลง โอเคไหม ไอ้ฝั่งโน้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยฝั่งโน้นอ่า ฝั่งโน้นไม่สนใจอะไรเลยฝั่งโน้นนะเกาขี้กากขี้เกลื่อนอย่างเดียว เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำให้อีกลูก พรุ่งนี้อาบน้ำให้อีก โดนยาหยอดหูก็ไปคันหูคันหู เอาน้ำเกลือล้าง เออน้ำเกลือล้างบ้างเอายาหยอดบ้างนะครับนะเออนั่นแหละ หนาคือยังอีเกียคือยังอีเกียข้างข้าวเนี่ย เออมาแล้วไอ้นี่ไอ้นี่อิ่มละไอ้นี่อิ่มละรอดมาละแปลงแปลงแปลง อ่านั่งแบะลงไอ้เย็นบ่ลูกเปิดแอร์ให้เย็นบ่ เย็นบ่ลูก เย็นจังเลยป้าป้าหนูเย็นเย็นมากมากเลยป้า เย็นสบายเลยป้าสบายสบายเออ ตื่นมาก็คบกันไป คบกันไป เออ เย็นไหมเย็นไหม เออเย็นไหมเย็นไหมเออโอ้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  เออ มันเล่นกันนะพี่น้อง จะมาสะกิดทำไมให้พ่อเกาหัวให้เหรอให้พ่อเกาหัวให้เหรอโอ้ ให้พ่อเกาหัวให้เหรอ ให้พ่อเกาหัวให้เหรอโอ้ดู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  ขี้ตาออกลอกขี้ตาออกลอกอืม ให้พ่อเกาหัวให้เหรออืม หลงละหลงละไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่พ่อถ่ายคลิปอยู่ครับพ่อถ่ายคลิปอยู่ให้พ่อถ่ายคลิปให้เสร็จก่อนค่อยขึ้น ไม่ใช่ว่าอยากจะขึ้นตอนไหนก็ขึ้น มันไม่ใช่นะลูกมันไม่ใช่นะ เออเย็นไหมลูกโอ้เย็นป้าหนูเย็นยังได้ป้าอ่าได้แอร์เหรอถ้าไปไม่อยู่แอร์ไม่มีแอร์นี่จะอยู่ได้ไหมเนาะนี่เนาะ อ่า โอ้ตายแล้วบ่มีแอร์สิอยู่ได้บ่เนาะบ่เนาะ อยู่ได้ครับอยู่ได้จังไดผมก็อยู่ได้ครับเอออยู่ได้อยู่บ่อยู่ได้อีหลีติ อืม อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับอยู่ได้บ่บ่มีแอร์อยู่ได้อยู่ติลูกอิหยังนี่ข้างมาถึงยังนี่ อืมเสียดเข้า อืม ก็อยู่ในป่าในดงอยู่ได้เบิดก็มีบ่อน้ำอยู่ได้เบิด ฮ้อนก็ลงแช่น้ำ <laughs> อืมเอาไปละอันนั้นไปแหบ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 ละ โอ้ยสายตาผมคือสั่นแต่ว่า เดี๋ยวมันคือเป็นมั่วๆวะ อันนั้นบักบักเง่าอันนั้นบักเง่าอะนะเออบักเง่า ตามทุกฝีก้าวขยับอะไรได้ตึ้งตึ้งเลยนะเออ ดีนะมันเข้าได้กับทุกตัวแล้วมันก็เล่นกับเขาได้หมดไอ้ฟู่ มันก็น่ารักอย่างนี้แหละ อืมได้ไอ้ฟู่มาเติมเต็ม ได้ไอ้ฟู่มาเติมเต็มโชคดีก็จะวิ่งเล่นกับอาฟู่ตอนเช้าๆก็จะวิ่งกันตึ้ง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  เอออันนี้นี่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 ให้เกาหัวอยู่นี่ ให้เกาหัวให้ไอ้เกาหัวให้มีความสุขหลายได้เกาหัวให้มีความสุขหลาย เนี่ยเลียปากจับจับเลียปากจับจับเออมันยิ้มเออมีความสุขดิลูกมีความสุขดิ มีความสุขหลายดิเออ มีความสุขโลดที่มันซาแฟนเก่าคืออาย อกหักมันบ่พอตายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนซ้อนน่ะแม่นบ่ลูก เออนะ ยิ้มยิ้ม เอ้ยขี้ตาขึ้นหลายแต่โอ้บ่แม่นเว้ยแม่นบ่โอ้แม่นอีหลีวะ ขี้ตาขึ้นหลายแต่ลูก เออเฮ็ดออกลอกอยู่บนนี้เฮ็ดออกลอกออกลอกออกลอกอยู่บนน่ะเฮ็ดออกอันนี้อันนี้มันยังนี่อันนี้อยากได้ยังอันนี้อยากได้ยังอยากให้เกาหัวกันบ่อันนี้อันนี้ก็อยากให้เกาหัวกันบ่นี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็เห็นเกาหัวให้พุ่นน่ะโอ้โอ้สะกิดใหญ่เลยโอ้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 อยากเกาหัวพ่อมีอยู่มือเดียวนึงมือนี่ เออปกติทั้งมือทั้งตีนนะสองมือสองตีนสองแขนสองขา เกาให้แต่ละตัวนี่เกาตัวนี้ตัวนั่นตัวนี้ก็อยากมาให้เกา เออตึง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 ไปไปนอนได้แล้วไปไปนอนได้แล้วไป ไปนอนไปนอนไปนอนเลยไปนอนครับไปนอนไปนอนไปนอนครับไปนอนไปนอนเลยไปนอนเลย น่ารักไหมครับ อาโชคดีน่ารักไหมครับอาหลงหลงอาหลงหลงอ่ะเป็นปั้นเป็นปั้นมีจะโอ้ย ขี้โพจูพื้นแล้ว บักหลง หลงอายุหกขวบแล้วครับ หลงอายุหกขวบแล้วหกปีแล้วครับ อ่าหลงว่าผ่านวันเกิดหลงมาเมื่อวันที่สิบสามมกรา หลงครบหกขวบแล้วครับหกปีของหมาเออนะ อืม หลงเป็นหนุ่มแล้วครับหนุ่มใบกัดมันแล้วครับ เออแต่หลงยังไม่ได้เสียความบริสุทธิ์เลยป้าเอาไปจำหมันก่อน อ้วนๆก็เหมือนกันอ้วนๆก็โดนจำหมันก่อน เออครบหกปีแล้วครับ อาโชคดีเท่าไหร่อาโชคดีครบกี่ปีแล้วครับ อาโชคดีก็ครบเท่าไหร่แล้วเจ็ดปีหรือแปดปีลูกอะ อาโชคดีเจ็ดปีหรือแปดปีเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะอยู่ด้วยกันมานี่กี่ปีแล้วเนี่ย รู้ตัวว่าเอานะทำไมพูดยากพูดเย็นจังเลย นะอยู่ด้วยกันมาตั้งโดนแล้วเนี่ยเออ ใครบอกว่า พ่อชอดเอาหมามาหากินนะพ่อชอดเลี้ยงหนูมาตั้งหกปีแล้วตั้งแต่พ่อชอดยังไม่ได้ทำ ยูทูบ เลยครับเออทำอยู่ตอนนั้นทำอยู่แต่มันมันไม่ดังครับก็ทำไปเรื่อยๆครับเออแม่นบ่ เอเริ่มจำตอนไหนเริ่มจำตอนหยงเป็นหนุ่มแล้วจับแม่นบ่อืมนะ โอเคนะครับสิบนาทีแล้วนะ สอดรู้สอดเห็นสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้กับอาหยงหยงอาอ้วงอ้วงด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ